มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวแลงนำกัน มื้อนี้แม่ก้อยไปได้อันนี้มา ได้แจ่วกับหมูย่าง เนี่ยหมูย่างจ้ะ หมูย่างแซ่บอยู่ค่ะ แจ่วก็มีสามแบบเด้อพี่น้อง อันนี้แจ่วบักขามเปียก ก็แซ่บคนละแบบ อันนี้แจ่วซีฟู้ด แล้วแต่ผู้มัก บางคนก็มักส้มบักนาว บางคนก็มักส้มบักขามเปียก แซ่บทั้งสองอย่าง มันก็ข้าวเหนียว เหนียวอ่อนๆ อีกแบบนึงอะ แต่อันนี้ก็แจ่วปลาแดกจ้ะ แจ่วบอง แจ่วบองเจ้านี่แซ่บๆ บ่ได้ตำเองดอก อันนี้น้องชายตำค่ะ อยู่แถวร้านแม่หน่องเด้อ หน่องขายข้าวอะ เพิ่นจะขายอยู่นี่ ปุกน้อยๆ นี่ 10 บาทจ้ะ พอกิน พอกินแซ่บ เนี่ย กินคาบหนึ่งพอดีเลย กินกับผักนัวนัว ก็ดีค่ะ แต่ว่าผู้กินหน่อยก็สองคาบ ผู้สวยคำใหญ่ก็คาบเดียว แต่ว่าการันตีความสะอาด มาเด้อ มาเด้อ กินของกันแบบแซ่บ แบบแซ่บ แต่ว่าจังได๋ก็สู้แจ่วปลาแดกบ่ได้ดอก มันนัว กินกับผักแฮงแซ่บ บัว ต่วย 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 อ่ะ คนละคำ <laughs> เฮ้ย จักอีหลี มันก็บักเขือ โอเคค่ะ แม่ก้อยกินต่อกันเด้อ ไปพากันไปกินข้าวซะ เดี๋ยวนะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ บ๊ายบาย